หนูต้องถามดีๆนะ
เฮ้ยกูมือแป๊บ
มา
ทรงเมออีกละ ทรงเมออีกละ
นั้นตายไปซ้ายเสมอแล้วน่ะ
ยังไม่ต่อยพี่ให้ตายไปเลยแล้ว ให้ต่อยพี่อย่างเงี้ยถ้าแบบว่าทำร้ายกันแล้วมันมีความสุขอ่ะ ก็ทำไปเลยเกล
อ่ะลองวิ่งเดิมๆลองวิ่งเดิมๆให้หน่อยครับ
อันนั้นชื่อรถว่าอะไรอ่ะ ชื่อรถว่า
โอเค
เอ้ยไปตอบเขาก่อนเกลไปตอบเขาก่อน เขาถามชื่อรถอะไร
มิเกลมันชื่อรถว่าอะไร
ชื่อว่า
ชื่อ
มันอยู่ในโหมด
จูจูด้า
จะ
สปอร์ตครับพี่อยู่ในสปอร์ต
จูจูด้า
ใช่
คันละเท่าไหร่
จอกูเลอร์อะไรสักอย่างครับ
จูจูด้า
จากัวครับชื่อรถ
จู
จ้า
จากัว
กูเลอร์อะจูกูเลอร์อะไรสักอย่างครับพี่ชาย
โอ้โหไม่ซ้ำกันสักคนประเด็น
จูกูเลอร์อะ
อยู่ใน
อ่ะ
ตอบคำตอบสุดท้าย
สปอร์ตอยู่ในสปอร์ต
จูจูด้า
ไป
จูกูเลอร์
โอเค
ไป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 เกลไป
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย
ที่ไหนอ่ะ
airdrop airdrop ใกล้
ไอ้ดับทำเหี้ยอะไรไม่ได้พี่เฮ้ยเกลไอ้ดับอยู่หลังเก็บได้ไอ้เกลไอ้ดับหลัง
airdrop ใกล้
ไอ้ดับหลังไอ้ดับหลัง
airdrop ใกล้มาก ใกล้มวกใกล้มวกจังหวะนี้
Airdrop has been unfastened.
เอส AJA
เว้ย
451
เกลแล้วเกลเองจะขับวนทำไมน้อง
ชาร์จลู
เอาไม่รู้นี่มันอยู่ตรงไหน
ซ้าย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 
เอ็งจะขับวนทำไมน้องไอ้เหี้ยกูชอบว่ะ
ก็ไปทางไหนต่อ
ซ้าย ตรงมาเลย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  ซ้าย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 เข้าดินเข้าดิน ตรงไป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  ซ้าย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  ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
แถวนี้แถวนี้แถวนี้ใกล้ไปลูกเอ้ยนี่มันกลางเลยเนี่ย airdrop ตกใส่หัวซะบอ
ตกทับรถดังเอือก
เอือกเอือก
เย็ดบนมิเกลเหินมิเกลี่
เช ย
เย็ด
เชียโคเท
ไอ้เหี้ยบารมีมาได้เห็นเกลเหิน
จริงไหนอะลูกกูเอาทำอะไรเนี่ยโอ้โห
ว้ายตำรวจ เอาไปแล้ว
และ ขึ้นสะพาน
และอ่อนมันก็คืออ่อนนะโอ้ยชนละหนึ่ง
และโอ้โห
โอ้แล้วเป็นไงของโอ
หลุด เชี่ยหลุด้
เอาละใครอ่ะ
โอ้ยตำรวจใจเย็น และเรียบร้อย สบายเลยครับ
บัมทำไม
อะไรนะ
เห็นทางผ่านไม้
เขาบอกกลับมาทำไม ฮะ
มาทางผ่านไม้ โอ้ยพี่โอเวอร์ว่ะ
จริงพี่โอเวอร์วะเฮ้ยพี่อ้วนมาวะไอ้ทิม
เออยิงมือพี่อ้วนเนี่ย
กูจะไปคุยกับพี่กูจะไปคุยกับพี่อ้วนวะ
เรื่อง
เรื่องแบบให้เขาแนะนำเลยเราไหมพรุ่งนี้เราแข่งแล้ว
ขอกำลังใจเขาดีกว่า
อะไรนะ
เรามีเขาเป็นไอดอล
ก็แบบว่ากูอยากได้คำแนะนำไง
ก็เอาดิให้ถามเขาดิว่าพี่อ้วนหรือเปล่า เดี๋ยวขับไปใกล้แล้ว
กลัวไม่น่าอยู่แล้วตี 2แล้ว
อยู่เชื่อมดิ
เก็บเลยเก็บได้ยังอ่ะ
ไหนอะมาเหรอลูก
พี่คุยเรื่องที่ผมจะเข้าโอเวอร์เปล่า
นี่ไง
โอ้ยแล้วคุยเรื่องมึงเข้ากูก็เข้าด้วยแหละไปไงไปคุยเลย
เอ๊ะ
ว่างสองสล็อตไหมโอเวอร์อะ
เกียวขับไปเลย35แต่ไม่เป็นไรรอได้
สรุปหัวเรือหรือเหลือไอ้เมิร์ฟคนเดียวนะ
ไปเกียวขับไปหาพี่โอเวอร์ก่อน
ไปได้เปล่าเกลระวังชน
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับทีมโอเวอร์ ไม่ใช่
เยี่ยมเห็นไอ้ฟิล์ม
อ๋อใช่
มันอยากเหินตามมึงอะไอ้ล้อมเห็นปะ
ใคร
ไอ้ฟิล์มแล้วรถมันจุ่มลงไปเมื่อกี้
เดี๋ยวเขาก็ยิง
จุ่มไปในรูเนี่ยมันออกได้ดูดิ
ไม่เป็นไรไปใกล้ไปจอดใกล้เป็นพวกเขาเลยไปจอดไปเป็นพวกเขาเลยเกล
เราใส่เสื้อดำ
เขาเดี๋ยวเขานึกว่าเราเป็นแบบเขานึกว่าเราแบบอยู่โอเวอร์แหละเราเปิด whisper คุยกันดิ
ไอ้ฟิล์ม
เปิด whisper คุยกันดิ
เปลี่ยนไปครับ เปลี่ยนไปแล้วคันนี้รถ
เกลไปเบียดเขาดิ
ไม่ลงกันวะอยู่ในวงไม่ลงกันนะมึงยืนรอเฮีย
ไปเบียดเขา
ลงไม่ได้กูติดจากวนมึงเห็นไหมนี่ข้างๆกูนี่
ไอ้เหี้ยรู้ไอ้เกลเขารู้
แม่งจอด
ไอ้เกลเขารู้ไอ้เกลหนีดิ
เกล
ไอ้เกล
เกลโลเกลไปลูกหนีเกลหนีลูก
ไอ้เกลเขายิง
อุ้ยเขายิงเกลเขายิง
ไอพี่ด้วนชัวร์เลยยิงแบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่อ้วนไม่ใช่
พี่อ้วน โหดูหน้ารถดิ
เกลถ้าเราขับออกแล้วเราเล่นไม่ได้แล้วนะ
เออถ้าขับออกเลยไม่ได้นะ
แล้วไปเถอะ แล้วพี่จะเล่นหรือไงดู
ไม่เล่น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 
คันอ่ะ
ไม่เล่นไม่เล่น
มี40 คันเลยเหรอ
มี40 คันเลยเหรอพี่ตอนเมื่อกี้ผมก้มอย่างเงี้ยมิดป่าวะพี่ดูดิ
อ่ะมึงว่าของมึงมิดไหมอ่ะเดี๋ยวมึงดูของกูนะ
ก็เจียวดิ
ยังกลัวยังต้องถามอีกไหมว่ามิดไหม
ไม่ไอทีเอารถเกลไปตั้งนานแล้วโอ้โหนี่เราเพิ่งสังเกตคนในรถอ่ะเนี่ยเกล
เกลไปแต่งไว้ลูกไป
ไหนพี่ลองซ้อมดิทีมโอเวอร์
ซอนโอเวอร์อ่ะ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้นี่ไม่เข้า
ถ้าทีมไม่ได้ถ้าซอนไม่ได้ทีมก็ไม่ได้เหมือนกันอ่ะ
นี่ไง
เฮ้ยเหมือนเกล
เรียบร้อยพังไอ้เหี้ยรถคันนี้พังง่าย
ไม่ยังไม่ได้แต่งเกาะ
ฮะมาเป็น
เกลไปกดตังค์อีกล้านหนึ่งลูก เกลหนูกดตังค์อีกล้านหนึ่งแต่งรถ
ไม่พี่รู้แน่ว่าเกลเหลือตังค์กี่ล้านอ่ะอ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยละรู้ดีละ
กูยังไม่ทันพูดเลยว่าเหลือกี่ล้านกูบอกให้ไปเกียบเฮ้ย
ไอ้เหี้ย คุยเรื่องงามยามดีรถพังไอ้เหี้ย
พังเลย
พังแล้วไม่ต้องขยับแล้ว
แล้วมึงจะขึ้นทำไมมันพังแล้ว
เออแล้วมึงจะลงทำไมอ่ะ
ฮะ เรียกช่างไอทีมเรียกช่าง
หนูต้องถามดีๆนะ
เฮ้ยกูมือแป๊บ
ทรงมืออีกแล้ว ทรงมืออีกแล้ว
นั้นตายไปช้าทำมือแล้วน่ะ
ยังไม่ต่อยพี่ให้ตายไปเลยแล้ว ให้ต่อยพี่อย่างเงี้ยถ้าแบบว่าทำร้ายกันแล้วมันมีความสุขอ่ะ ก็ทำไปเลยเกล ต่อยพี่ให้ตายเลยเกล พี่ไม่เคยทำร้ายเกลเลยนะ ถ้าเป็นไม่ได้ต่อยพี่ให้ตายเลย ไหนๆมันก็จะตายอยู่แล้วนี่ไอคนเนี้ย พี่ไม่เคยมีหัวใจอยู่แล้วต่อยพี่เลย
น้อยใจ
ช่างครับต่อยผมที
อย่าไปต่อยมันใช่อย่าไปต่อยมัน
ช่างยืมลองรถเทสหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยครับเอาเลยเอาเลย
รถอะไรครับช่าง
เข้า
โอ้กระช่าง
เชี่ยโคตรมันเลยว่ะพี่ซัน
อะไรนะ
โคตรมันเลย
ตอนนี้กูอยากได้811แล้วว่ะไอ้เหี้ย
พี่
ฮะ กูอยากได้811แล้วว่ะ ชาร์จลูรถตดได้
เปิดแปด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 
เฮ้ยแล้วไม่ให้เกลขับอ่ะเฮ้ยเกลมานั่งหน้าลูก แต่นั่งหลังก็ดีนะเป็นคุณหนูเลย คุณหนูเกลครับ อ๋อไม่มีอะไรครับ
ต้องแต่งไงต้องแต่งล้อเหมือนนะคันเมื่อกี้ถึงจะสวย
เฮ้ยแต่ล้อเดิมแม่งก็เท่อยู่แล้วนะเว้ยเอา
ไม่แต่ล้อเมื่อกี้มันเข้าแบบสรีระแบบ wide body อ่ะ
มันต้องลองแต่งก่อนแต่งภายนอกอ่ะ
เราสามารถเข้าไปนั่งดูข้างในรถได้ป่าวะไอ้เหี้ย
เวลาแต่งอ่ะคนเข้าไปได้ป่าวะคนเข้าไปนั่งด้วยได้ป่าวะ
เข้าไปนั่งได้แบบเปิดวิปเปอร์อ่ะ
Everything you know is in your mind.